ครับ แล้วเราก็ มาดู วิธีการทดสอบ น้ำผึ้งแท้หรือ น้ำผึ้งปลอมนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแช่ช่องฟิตในตู้เย็น ซึ่งผมได้แช่ไว้ ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วครับ ในช่องฟิตถ้าเป็นน้ำธรรมดา ที่ว่าใส่อย่างนี้ก็หลายชั่วโมงมันน่าจะเป็นไร มันน่าจะแข็งนะครับ แต่อันนี้ ก็ผมก็มั่นใจนะ ก็เคยทดสอบมาก็เจอแต่อันนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับก็จะ มันจะแข็งแต่มันเคลื่อนไหวแล้วนะครับ มันเคลื่อนไหวแล้วนะครับ อันนี้ขอให้ ไปทดสอบกันเอาเองนะครับ ผมไม่ขอเอาน้ำผึ้งอื่นมาทดสอบให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าวิธีการนี้ ก็น่าจะรู้ๆกันนะครับว่าน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งไม่แท้ มันจะเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆน้ำผึ้งแท้ มันจะไม่แข็งตัวนะครับ นี่ครับ มันก็จะไหลลงแบบนี้ มันจะไม่แข็งตัว จับตัว เป็นก้อนแข็งนะครับ นี่น้ำผึ้งแท้ แน่นอน ครับสวัสดีครับ